ชื่อธนศักดิ์นะครับ อุดมโรจนโภคิน ทำธุรกิจร้านอาหารนะครับผม ปกติผมเนี่ยจะเป็นคนนอนดึกแล้วก็ต้องตื่นเช้านะครับ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ยเวลาถ่ายท้องตอนเช้าเนี่ยจะลำบากมาก เพราะว่าถ้าถ่ายตอนเช้าเนี่ยมันจะถ่ายไม่ออก พอเวลาจะถ่ายทีมันก็ค่อนข้างจะแบบนานมากแล้วก็ออกมาเป็นเลือด แล้วก็ไปหาหมอคุณหมอบอกอาจจะเกิดเป็นโรคท้องผูกได้พอดีคุณหมอให้ยามามันก็ยังไม่หายอยู่ดี ผมก็เลย อ่าตัดสินใจกินกรีน ซึ่งทีแรกที่กินไปเนี่ยก็คือวันละสองซองก็คือเช้าซองเย็นซอง แล้วก็หลังจากกินไปเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะเห็นได้ผลเลยว่าท้องเริ่มถ่ายเริ่มระบบถ่ายท้องเริ่มดีขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้ปวด แล้วก็หลังจากนั้นพอผ่านไปสองอาทิตย์ระบบขับถ่ายเริ่มกลับมาเป็นปกติ แต่ก็ต้องคู่กับการปรับการนอนด้วยของเรา ผมทานก็นี่จะเป็นปีแล้วครับ ก็คือทานมาตลอดก็คือ ปกปกติก็จะทานวันละสองซอง ตอนนี้ก็ปรับเป็นวันละซองก็ ก็ยังอยู่ครับ ก็ยังถ่ายได้ปกติครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชลีพรนะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
แอลค่ะ
แอลนะคะน้องแอลน้องแอลตื่นเต้นกับกรีนมากเลยเมื่อกี้วิ่งมาบอกพี่กบน้องแอลกินแล้วเป็นไงบ้าง
สุดยอดเลยค่ะ ไม่เคยเจอผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบมหัศจรรย์ขนาดนี้ เพราะว่าตัวแอลเองเนี่ยคือปกติแล้วไม่กินผักและผลไม้ตั้งแต่เด็กๆเลย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่อายุ
อายุ ยี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ
ไม่เคยกินผักเลย
ไม่แตะเลยจน
ค่ะ
จนมาอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด เนี่ยคือท้องผูกหนักมาก ก็เลยเริ่มที่จะหัดกินผักขึ้นมา แต่ผลปรากฏว่าลำไส้รับไม่ได้คืออย่างผักบุ้งเนี่ยขอโทษนะคะ
อืม
แบบทานเข้าไปก็ออกมาเป็นเส้นเหมือนเดิม
อืม
ก็เลย ทานผักไม่ได้ กิน พวกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกี่ตัวก็ไม่ช่วยเลย แล้วก็จนมาเจอตัวกรีนเนี่ยค่ะ อึ้งมากคือวันมีวันแรกที่กินนะคะถ่ายออกมาเป็นน้ำมัน
ถ่ายมาเป็นน้ำมันนี่คือเป็นยังไงล่ะน้ำมันเนี่ย
คือเรา คิดว่าคงไม่มีใครเชื่อก็เลยถ่ายรูปไว้ด้วย
อ้าวเหรอมีรูปด้วยเหรอเอามาขอดูหน่อยสิอ้าวนี่นี่มีรูปงั้นเดี๋ยว
ค่ะ
โอ้โหนี่น้ำมันเห็นชัดๆเลยนะคะเนี่ยเป็นเหมือนกับเอ่อ นี่คือภาพอุจจาระแล้วตกใจใช่ไหมรีบถ่ายเลยใช่ไหม
ของจริงค่ะตกใจ อันนี้คือราดน้ำไปแล้วด้วย
ขนาดราดน้ำแล้วนะ
ใช่ก็ตกใจว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อวันต่อมาก็คือไปทานหมูกระทะ
ค่ะ
แล้วก็กินตัวกรีนออกอีกเหมือนกัน แล้วก็แบบแปลกใจมากคือเหมือนมีเม็ดทรายอะค่ะ ตอนถ่ายออกมา แล้วเราก็แบบดูมันน่าจะเป็นตัวเอ่อเวลากินหมูกระทะมันจะมีอะไรที่แบบไม่ไหม้ดำๆเนี้ยค่ะ
อืมใช่ใช่
ออกมาเป็นตะกอนเหมือนขี้เถ้าถ่านนะคะ
อืม
ขนาดนั้นเลยแบบ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
สุดสุดยอดมาก
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณกบครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นแพทย์นะคะอยากให้คุณหมอเอ่อให้ข้อมูลหรือว่าให้ความมั่นใจกับเพื่อนๆนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะแล้วคุณหมอประทับใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนมากที่สุด
ครับ ครับครับตอนนี้เนี่ยตัวที่มาแรงนะครับก็คือเดี๋ยวจะพูดต่อไปคือตัวนี้ครับกรีนนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยโดยภาพรวมของผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ยจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยไม่ได้มีสารอาหารที่แตกต่างไปจากยี่ห้ออื่นเลยนะครับแล้วมันต่างตรงไหนล่ะจริงๆสิ่งที่เอเจลเราขายครับเราขาย Delivery System ก็คือการนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์นะครับ
ถามนิดนึงว่ากรีนเนี่ยมันมีการทดสอบอย่างเห็นได้ชัดในฐานะที่คุณหมอมีความรู้ตรงนี้อยากให้คุณหมออธิบายให้เพื่อนๆฟังค่ะว่ามีการทำยังไงคะในการตรวจตรวจเลือด
ครับตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดของเราคือตัวกรีนนะครับแล้วผมมีสูตรใหม่นะฮะจริงๆยังไม่อยากเปิดเผยเลยเปิดเผยเลยดีไหมเนี่ย
ค่ะ นิดนิดหนึ่ง
นะฮะสูตรใหม่ตอนนี้เนี่ยนะฮะชื่อสูตรสิบ สิบ สิบ
สิบสิบสิบ
นะครับ สิบแรกคือสิบนาที right now คำว่าสิบนาที right now คือทันทีกรีนเนี่ยแหละครับที่ผมเอามาพิสูจน์โดยใช้การเจาะเลือดเรียกว่า live blood analysis ก็คือเจาะเลือดสดๆหนึ่งหยดมาส่องกล้องจุลทรรศน์ดูนะครับผมให้คนเนี่ยนะฮะกินกรีนนะครับแล้วก่อนจะกินเนี่ยเจาะเลือดดูก่อนว่าเลือดเขาเป็นยังไงอ่ะก่อนกินพอกินเสร็จปั๊บนะฮะอ่ะกินกรีนไปเลยหนึ่งซองนะครับก็ซองเขียวๆแบบนี้ครับนะซองของเราสวยสีสันสวยสดงดงามฉีกเสร็จปั๊บดูดปุ๊บ ประมาณสิบนาทีครับเจาะเลือดใหม่อีกครั้งหนึ่งคนเดิมนั่นแหละครับภายในสิบนาทีจะเห็นเลยว่าเลือดเดิมเนี่ยนะครับมันจะมีการเกาะตัวเป็นมัดเป็นมัดเป็นมัดนี่คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับคือมีสารอาหารที่มันตกค้างบ้างมีโมเลกุลของโปรตีนที่มันทำให้เหมือนกับเป็นกาวเกาะเม็ดเลือดติดๆกันบ้าง
กอดกันรัดกัน
ซึ่งเม็ดเลือด ใช่ที่มันเป็นเม็ดเลือดที่เป็นมัดๆแบบนี้มันเข้าหลอดเลือดฝอยที่จะไปเลี้ยงตามปลายประสาทเลี้ยงสมองเลี้ยงหัวใจเลี้ยงเซลล์ต่างๆเนี่ยมันไปไม่ได้เพราะมันเป็นมัดๆมันเข้า เส้น หลอดเลือดเล็กๆไม่ได้ทีนี้พอกินกรีนเข้าไปเนี่ยมันสามารถไปสลายเลือดที่มันเป็นมัดๆเนี่ยให้มันคลายตัวเห็นเลยครับเป็นหยดเป็นเป็นหยดเม็ดเลือดเรียงกันนะฮะห่าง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 กันชัดเจนวันนี้เราเจาะเลือดคนไปประมาณนะครับ สัก เจ็ดสิบ คนน่าจะได้
วันนี้นะคะ
วันนี้ครับพบว่าคือเดิมผมตั้งใจว่าสักดีสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็โอเคแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เห็นความแตกต่าง แต่ผมถามเจ้าหน้าที่ technician เนี่ยเขาบอกว่าแตกต่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคนที่เจาะทุกคนเห็นความแตกต่างหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
หลังจากกินกรีนไปสิบนาที
หลังจากกินสิบนาที นี่คือเป็นสิ่งพิสูจน์ว่า สิบ นาที right now แต่สูตรของผมคือ สิบ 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 พอเรามั่นใจแล้ว โอ้โหหนึ่งดูดซึมเร็ว
ค่ะ
สอง ออกฤทธิ์ทันที พอมันออกฤทธิ์ทันทีเนี่ยมันค่อนข้างแรงมากนะครับ สิบ ที่สองคือ สิบ ดีท็อกเป็น สิบ วัน สิบ วันดีท็อกซ์นะฮะ สิบ วันดีท็อก สูตรดีท็อกก็คือตัวนี้ครับกรีนแล้วผมบวกกับ EXO อีกหนึ่งตัว ผมแนะนำให้กินกรีนตอนเช้ากรีนกับ EXO ตอนเช้า แล้วก็กรีน EXO ตอนเย็นสรุปก็คือวันหนึ่งสี่ซองนะครับกรีนเนี่ยมันจะไปดีท็อกซ์ระดับระบบทางเดินอาหาร แล้วก็ระบบเลือด ส่วนเจ้า EXO เนี่ยมันไปดีท็อกซ์ระดับโมเลกุลระดับเซลล์นะครับทั้งสองทำงานขยันขันแข็งช่วยกันเนี่ยสิบวัน
สิบวันทำการนี่ทำ
สิบวันทำทำการเนี่ยนะฮะสิบวันปกติเลยต่อเนื่องเลยนะฮะปรากฏว่า
เห็นได้ชัดเลย
พอผม launch สูตรนี้ออกไปเนี่ยนะฮะมีคนเอาไปทดลองใช้ท่านหนึ่งเนี่ยชื่อชื่อคุณรัชรินทร์เป็นวิศวกรนะครับท่านน้ำหนักเนี่ยหกสิบสามมาตลอดไม่เคยลงเลยนะครับแล้วก็พอผมบอกสูตรนี้ไปเอาไปกินเพียงสามวันครับคือเดิมเขาเคยกินทุกคนก็กินกรีนแค่ซองเดียวอยู่แล้วแต่บอกให้กินอย่างเงี้ยฮะกรีน EXO เช้ากรีน EXO เย็นนะครับปรากฏว่าสามวันนะฮะถ่ายขับถ่ายของเสียออกเยอะขึ้นแล้วก็มันจะขับถ่ายของเสียออกทางรูขุมขนด้วยทำให้รอยสิวต่างๆที่มันเคยเป็นเม็ดตะพุพองเนี่ยมันค่อยๆหายไปแล้วมันคือมันมันหลุดหายไป
หน้าเนียน
หน้าใสภายในสามวันหน้าใสขึ้นเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักหกสิบสามกิโลที่ไม่เคยลงมาก่อนเลยเนี่ยลงเหลือหกสิบเอ็ดภายในสามวันน้ำหนักหายไปสองกิโลภายในสามวันผู้ชายที่หายากนะ
โอ้ ใช่
นี่คือสูตรที่ผมคิดขึ้นมาใหม่เรียกว่าสิบที่สองแล้วนะฮะสิบวันดีท็อก
สิบที่ สิบที่หนึ่งสิบที่สองค่ะ
นี่เขากินไปสามวันเห็นผลแล้วนะครับ สิบที่สาม
ที่สาม
สิบสัปดาห์ healthy นะครับสิบสัปดาห์ healthy คือว่าเรากินสินค้าเนี่ย healthy ก็คือแต่ละคนจะชอบตัวไหนละบางคนอยากได้พลังงานก็กินโอม
โอม
นะบางคนอยากได้เพิ่มภูมิต้านทานก็กินอูมิอยากได้เรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระเพิ่มเติมก็กิน EXO ต่อไปนะอยากล้างสารพิษต่อก็กินกรีนต่อไปแต่ก็แค่แค่วันละซองวันละซองผมแนะนำว่าให้เลือกสินค้าที่ตัวเองชอบหรือเหมาะตัวเองเนี่ยประมาณสองชนิดถึงสามชนิดกินต่อเนื่องเลยสองเดือนประมาณสองเดือนครึ่งก็คือสิบ สิบสัปดาห์สองเดือนครึ่งนะฮะผมมั่นใจว่าถ้าเกิดกินสูตรตามนี้นะฮะทุกคนจะสุขภาพกลับมาแข็งแรงเยาว์วัยนั้นสรุปอีกทีหนึ่งสิบ สิบ สิบคือสิบนาที right now เห็นผลทันทีสิบวัน detox แล้วก็สิบสัปดาห์ healthy นี่คือสูตรใหม่
เคล็ดลับง่ายๆ
นี่นี่บอกตรงนี้ที่แรกเลยนะครับเนี่ยนะฮะอ่าโอเค
ความลับถูกเปิดเผยนะคะ
เปิดเผยแล้วนะครับจริงๆว่าจะไปบอกเดือนหน้าที่
ก็ต้อง
บี บีอี
โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณคุณหมอชนินมากนะคะ
นี่รู้ก่อนเลยนะครับ
ชื่อแวมทวีศาสตร์ศรีแก้วขันครับ
ค่ะ
เอ่อผมเนี่ยเป็นคนที่ติดบุหรี่มาไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี นะครับ ผมสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีอะครับ
โอ้
ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็สูบมาโดยตลอดนะครับ
อือฮึ
คือในสังคมเนี่ยเด็กช่างอะนะครับ
อืม
สูบบุหรี่เป็นเรื่องปกติมากนะครับ แต่เนื่องจากว่าอนาคตเนี่ยเราต้องทำธุรกิจไปอีกหลายอย่างไว้ข้างหน้าเรื่อยๆเนี่ย คิดว่าถ้าสูบไปตลอดเนี่ยคงจะไม่ work แน่ๆนะครับ
อืม
ก็เลยเอ่อ อยากจะเลิกสูบครับ ใช้เวลาหลายครั้งครับนะครับที่จะเลิกสูบแต่ก็ไม่เคยจะทำได้เลย
อืม
นะครับเอ่อผมนับครั้งได้ว่าผมจะอยากจะเลิกสูบสักกี่ครั้งเนี่ยดูได้จากไฟแช็กครับ ทุกครั้งที่ผมซื้อไฟแช็กก็จะมีกล่องมาให้ด้วยนะครับ แต่กล่องที่อยู่ที่บ้านตอนเนี้ยไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กล่อง กรีนตัวเนี้ยครับมันมีเอ่อสิ่งที่ไม่เหมือนกับ เอ่อสิ่งที่เป็นตัวช่วยนะครับที่ไม่เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆครับเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยวันละสองซองนะครับใช้ติดต่อกันประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยเห็นผลชัดเจนครับว่าไม่อยากสูบบุหรี่อีกเลยนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับเมื่อใช้ไปแล้วสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะครับเนื่องจากผมสูบมานานๆเนี่ยผมเอ่อไออะครับไอออกมาเนี่ยมันเป็นเลือดดำๆนะครับเหมือนกับว่าตัวเนี้ยตัวกรีนตัวเนี้ยครับช่วยไปล้างสารพิษ ไม่ว่าจะอยู่ในปอดเองนะครับอยู่ในกระแสเลือดเองนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ทำผมดีขึ้นมากๆเลยครับ
วันละสองซองเพียงแค่สองเดือนสามารถเลิกบุหรี่ได้เลย
นะครับ
ค่ะชื่อนุพดาธนกิติธรรมนะคะ ก็ทำอาชีพส่วนตัวค่ะ อยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ ก็ประทับใจตัวอูมินะคะ กรีน แล้วก็ตัว EXO ค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะมีปัญหาในเรื่องของเนื้องอกในสมองนะคะ ค่ะเป็นเนื้องอกที่แบบไม่ไม่ได้เป็นเนื้อร้ายค่ะ
อืม
แต่แต่ว่าไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้
ค่ะ
เพราะว่าหมอเขาวินิจฉัยออกมาบอกว่าถ้าเราผ่าตัดมันจะมันจะออกมาอีก แล้วก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
อืม
ก็เลย ไปทำการฝังชิปในสมอง
ค่ะ
ค่ะ พอฝังชิปก็เพื่อไม่ให้มันโตขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็ผลข้างเคียงของมันก็เราก็จะมีปัญหาในเรื่องของการปวดหัว
อืม
จะปวดแบบขั้นรุนแรงมากๆอะค่ะ แล้วก็ เราก็ต้องกินยาที่หมอให้มาโดยตลอดทั้งกินทั้งฉีดมาหลายปีมากค่ะ แล้วก็มาเจอกับผลิตภัณฑ์ของเอเจลนะคะ ก็โดยการ
ค่ะ
search ทางอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
ค่ะ ก็เรามีคนแนะนำแล้วเราก็ยังไม่ค่อยสนใจ
ค่ะ
เราก็เลยไป search ในอินเทอร์เน็ตดูว่ามันเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง แล้วพอเราได้ ไปลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะ ก็ มันดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่เคยปวดหัว ปวดหัวมากๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
ก็มันก็เริ่มปวดหัวน้อยลง แล้วก็ ไปเช็คกับหมอกินอยู่ประมาณสองเดือน
ค่ะ
ไปเช็คกับหมอดูหมอก็บอกว่า เออไปทำอะไรมา แบบอ่าไอไอเนื้องอกอะค่ะ
ค่ะ
มีขนาดเล็กลง
อ๋อเล็กกี่เดือนนะคะสอง
สองเดือนค่ะก็กินแบบนึกขึ้นได้ก็กินนึกขึ้นได้ก็กินนะคะเพราะว่าตอนแรกๆเรานึกว่ามันมันเหมือนขนมมากกว่าเราก็จะเราก็จะกินแล้วรสชาติมันดีเราก็เลยกินเรื่อยๆ
สองเดือน อืม ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดฝอย
ค่ะ
เส้นเลือดฝอยจะแตกง่ายค่ะตอนมีน้องเนี่ย เอ่อเลือดเลือดแบบออกเยอะมาก
อืม
ต้องต้องต้องให้เลือดกันเลยค่ะตอนตอนให้ตอนมีน้องอะนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยมามีปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดเปราะบางก็กินยาของหมอฉีดยาของหมอมาโดยตลอดเดี๋ยวนี้เนี่ย อ่ายาที่เคยกินเป็นกำกำมือค่ะก็ไม่มีแล้ว
ค่ะ โอ้ก็คือหยุดยาได้เลย
หยุดยาได้เลยค่ะแล้วตอนนี้กินมาประมาณเดือนที่หกไปตรวจกับหมอเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็จากจากที่แบบว่าก้อนก้อนขนาดนี้นะคะก็จะเหลือแค่เนี้ยค่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ โอ้เล็กลงเยอะเลย
เล็กลงเยอะมากค่ะแล้วก็อ่าตัวตัวชิปในในในที่เขาฝังไว้มันจะละลายด้วยตัวของมันเอง
ค่ะ อืม
ค่ะก็ชิปก็กำลังจะละลายอีกประมาณปีหน้า
อืม
เราก็ไม่ต้องไปฝังไม่ต้องไปเจ็บตัวอีกแล้ว
อืม
ค่ะก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของเอเจลนะคะที่ให้ชีวิตใหม่นะคะแล้วก็ทำให้แบบเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของการรักษามากขึ้นไม่ต้องกินยาเป็นกำกำมืออีกต่อไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ